<laughs> ทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อให้หนูรอดจาก เอส ซี พี สุดน่ากลัวนี้ด้วยว้า
ครับ Official
สวัสดีครับ ผมชื่อทีครับ ผมเป็นพนักงานพาร์ทไทม์วันนี้วันแรก ผมอยู่มสามครับ ผมมาช่วยแม่ทำมาหากิน แล้ววันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยจะทำงานให้ดีที่สุดครับ เพื่อเจ้านายของผมเนี่ยให้ค่าจ้างผมเพิ่ม เพราะว่าผมเป็นเด็กขยันครับ ผมจะเอาตังค์ที่ได้มาสามร้อยบาทในวันนี้เนี่ย ไปเติมเกม ผมไม่ได้เอาไปพ่อแม่เหมือนที่ผู้คนคิดหรอก ผมไม่ได้ติดเกมครับ นั่นแหละ ขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เอ่อคุณคุณครับ
เออเออครับผม
คือ ผมผมสั่งได้หรือยังครับ
อ๋อ <laughs> ได้แล้วครับขอโทษครับขอโทษคุณลูกค้า เฮ้ย ไอ้ตัง
หืมอะไรใคร
เอาเลยน้อง อ้าว
ยูยูเป็นใคร
ทุกคนครับ ตอนนี้น้องผมจำผมไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าอ๋ออ๋อเปล่าครับ
พูดอะไรคนเดียวอ่ะ
เอ่อ สั่งได้เลยครับ คุณน่าจะหน้าตาคล้ายๆกับน้องที่ผมรู้จักอะไรเงี้ย สั่งได้เลยครับ
อ๋ออ๋อ
อ่า ร้านเรามีโปรโมชั่นโปรโมอ๋อ
อ่ามีอะไรกินบ้างครับ
มีทุกอย่างเลยครับ ตามป้ายครับ เห็นไหมครับ มีไก่ครับ ฮอทดอก เบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ก๋วยเตี๋ยว มีอาหารมากมายครับ ลูกค้าเลือกเลือกรับรับชมรับฟังได้เลยครับ
ผมผมต้องฟังเสียงอาหารเหรอครับ
ไม่ครับ ฟังเสียงผมเนี่ยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ครับ เชิญครับ เชิญ เชิญเลือกเลย นั่นแหละ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไป
มีพิซซ่าไหมครับ
มีครับผม พิซซ่าเนี่ยจะเป็นถาดนะครับ สนใจไหมครับ ราคาได้ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่ผมลดให้นี่เลยเก้าสิบเก้าบาท สนใจไหมครับ
อืมเอาส่วนส่วนครับส่วนส่วน
โอเคครับ พิซซ่าถาดหนึ่งเนาะ อยู่ไหนวะเนี่ย พิซซ่า พิซซ่าโอเค
แล้วก็น้ำไหมครับ
มีน้ำเหรอครับเออน้ำมีครับเมนเออมีกาแฟเย็นนะครับ สนใจไหมกาแฟเย็นกับชาเย็นเอาไหมครับ
อืม ส่วนครับส่วนส่วนส่วน
โอเคครับ เอากาแฟเย็นหรือเอาชาเย็นครับ กาแฟ โอเคกาแฟครับโอเคครับผม
อ่ากาแฟเย็นครับ
กาแฟเย็นแก้วละยี่สิบครับ ส่วนพิซซ่าเก้าสิบเก้าบาท ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ อีกหนึ่งบาทถือว่าเป็นทิปให้ผม
ร้อยร้อยยี่สิบ
ใช่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผม
แป๊บนึงนะครับ
ไม่มีสแกนครับแล้วผมไม่มีสแกนนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่มีสแกน
ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มาครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ งั้นจ่ายเงินสดก็ได้ครับ
อ่านี่ครับร้อยยี่สิบบาท
โอ้โห แบงค์ล้วนเลย เอ่อ โอเคครับผม นี่ครับ สินค้าลูกค้าขอบคุณครับ
อ่า thank you หลายเด้อครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ใช้บริการผมครับ เห็นไหมครับ ทุกคน ขนาดแค่ผมทำงานแค่ไม่กี่วินาทีเนี่ย ผมสามารถหาตังค์ให้กับร้านได้นะครับผม ซึ่งผมนั่น โอ้ย สวัสดีครับคุณผู้หญิง
แล้วหนูสั่งได้หรือยัง
อ๋อ สั่งได้แล้วครับ สองคนแล้วเหรอเนี่ย อ่า รับอะไรดีครับผม มีเอ่อของข้าวของหวานน้ำดื่มทุกอย่างเลยนะครับผม สนใจไหมครับ
อืม เอาเป็น เอ่อ ฮอตดอกก็ได้ค่ะแล้วก็
ฮอทดอกครับ
ใช่ แล้วก็ อ่า กาแฟ หนึ่ง ที่ค่ะ
กาแฟเหรอครับโอ้แต่ว่าคุณผู้หญิงสวยแบบนี้นี่สนใจไอศครีมไหมครับ
อ้อ ได้ค่ะ
โอ้ไอศครีมที่หนึ่งนะครับผมโอเคครับฮอทดอกยี่สิบบาทเอากาแฟยี่สิบบาทแล้วก็ไอติมยี่สิบบาทหกสิบบาทครับ
โอเค หกสิบ นะคะเอ่อครู่นะคะ
ใช่ครับหกสิบบาทครับ ไม่มีโอนะครับร้านเรา
อ้อทำตังค์ตกค่ะ
ใช่
แป๊บหนึ่งอานี่ค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเก็บให้ ปั๊บโอเคครับนี่ครับเงินเข้าแล้วครับขอบคุณครับทานให้อร่อยนะคุณผู้หญิงโอ้ยเป็นผู้หญิงที่สวยมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ย ปาดเหงื่ออีกวันโคตรเหนื่อยเลยว่ะ โอ้ยตังค์ล้นๆเว้ย
พี่แดงครับ
ครับผม
คือผมต้องเก็บ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปเก็บให้ครับคุณลูกค้ากลับบ้านเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โต๊ะเองไหมครับ อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ thank you ครับ
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ ทุกคนซึ่งผมเนี่ยก็ต้องเก็บนะ เฮ้ย กูกับตัวเองเหนื่อยจังเลยวะ นั่นแหละชีวิตของเด็กน้อยคนนึงอ่ะที่มันทำมาหากินด้วยตัวเองอ่ะ ทำไมมันน่าสงสารขนาดนี้ ไม่เป็นไรผมจะสู้ สู้เพื่อแม่ เพื่อเกมที่ผมรัก ทิ้งขยะก่อนทุกคนป๊อปป๊อปนี่ทิ้งลงไปเลย โอเคเข้าร้านผมมีลูกค้าเอ้ย ต้องรับออเดอร์ปะเนี่ย อืม <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีครับ
อา ค่ะ
เออสนใจรับอะไรดีครับร้านเรามีทุกอย่างเลยนะครับผมของข้าวของหวานน้ำดงน้ำดื่มไอตรงไอติมมีหมดเลยครับ
เอ่อ ซูชิค่ะ
ซูชินะครับซูชิโดนัทนะครับอ่ารับน้ำไหมครับ
โดนัตด้วย ไม่ค่ะ
อ๋อโอเคครับซูชิหนึ่งที่กับโดนัทโดนัทอยู่ไหนวะนี่ไงโดนัทอ่ะนี่ครับอันนี้เป็นโดนัทครับส่วนอันนี้เป็นอ่าซูชิสำหรับคุณผู้หญิงสุดสวยครับเดี๋ยวทานเสร็จไปคิดตังค์ที่อ่า เคาน์เตอร์ได้นะครับผมขอบคุณครับ
เอ่อ ค่ะ
ได้ ล้างมือหน่อยละกัน
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
อ๋อร้านร้านนี้มีอะไรกินบ้าง
มีทุกอย่างมีทั้งก๋วยเตี๋ยวส้มตำมีทุกอย่างราเมงเป็นคนที่ไหน
อ๋อสุพร
สุพน สุพน
อ๋อ yes สุพร
คืออะไรสุพนคืออะไรสุพนคืออะไร
จังจังหวัดสุพรสุพร
สุพนช่างเรื่องของมึงกินอะไร
สุพร อ๋ออ๋องั้นผมผมขอ banana split
Banana Split โอเค Banana Split
yeah
ไอติมใช่ไหมโอเคอะไรอีก
yeah อ๋อ
อะไรครับเอาแสดงคุณผู้หญิงสวัสดีครับทั้งหมดเอ่อห้าสิบบาทครับ
เท่าไรคะ? อ่า นี่ค่ะ ทอนด้วยนะคะ
โอเคครับนี่ครับเงินทอนขอบคุณครับที่มาใช้บริการของผมครับ
อ๋อผมผมขอไก่ย่างครับไก่ย่าง
เอา ไก่หยางอุ้ยเป็นคนเกาหลี ใช่ไหม
โอ้ yeah yes
คนเกาหลีชอบกินไข่ย่างมากๆเอาอะไรอีก
yeah ไม่เอาแล้วครับ
โอเคทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท
โอเค thank you
เงินมันนี่มันนี่โอเคขอบคุณครับกัมสมิดา สวัสดีครับ
พี่ชาย
ครับผม
หนูมองไม่เห็นหน้าพี่
อ๋อโอเคไอ้หนูเอาสนใจอะไรดี
หนูอยากกินไอติม
ไอติมเหรอได้เลยหนูจะเอาสามลูกเลยไหมเอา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 กี่ถ้วย
หนูกลัวกินไม่หมด
ไม่เป็นไรมีบริการละลายฟรีกลับบ้านสนใจไหม
<laughs> เอาก็ได้
โอเค เอาเอากี่ถ้วยสองถ้วยเนาะ
ได้ด้วยเดีย
ถ้วยเดียวเหรอ
ว ได้เดียว
เอาอย่างอื่นอีกไหมหนูกินแฮมเบอร์กงแฮมเบอร์เกอร์เปล่า
ไม่กิน หนูจะกินไอติม
โอเค ยี่หนูเดียวแล้วเยอะแล้วสิบบาทเอ้ยยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ใช่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเยอะมาเลยหนู ไอ้เปียกไอ้แว่นอย่าโกงพี่โอเคขอบคุณครับ
เออ อ่ะหนูไม่ถึง
หนูไปกินที่โต๊ะได้เลยลูกขอบคุณครับ โอ้ยเช็ดโต๊ะหน่อยเว้ย โอ้ยเงาเอียง สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
โอ้โหเสียงมาเลยซื้อเป็นอะไรสวัสดีครับสนใจรับอะไรดีครับ
อ่า มีอะไรกินบ้างครับเนี่ย
อ๋อตามป้ายเลยครับผมทำไมไม่เคยแหกตาดูเลยครับเนี่ยคุณลูกค้าอ๋อไม่ป้าเปล่าครับผมพูด
อ้าว นี่นี่คุณว่าผมเหรอ
ผมพูดในใจครับผมพูดในใจมันนั่นออกมา รับอะไรดีครับนี่ครับมีไอไอตรงไอติมไอเต่าไอต้นก็มีครับเต็มหมดเลยคุณสนใจรับอะไรดีครับ
อ๋อครับ
จะเดินไปไหนกันแน่เนี่ยไอ้เหี้ย
อ่า
ครับผมรับอะไรดีครับ
ผมขอ แฮมเบอร์เกอร์ครับ
แฮมเบอร์เกอร์นะครับกี่ที่ดีครับ
อ่า สามเลยครับสุดหล่อ
สามที่ได้เลยครับผมรับอะไรอีกดีครับผม
อืมขอเป็นพิซซ่าห้าถาดครับ
พิซซ่าห้าถาดเลยเหรอครับจัดไปครับผมพิซซ่าห้าถาดกูขายคนแรกเท่าไหร่วะพิซซ่ากูลืมแล้วครับผมรับอะไรอีกอีกครับ
ครับ เออไม่เอาเลยครับ
อ๋อโอเคครับพิซซ่าเอ่อถาดละห้าสิบ แฮมเบอร์เกอร์ถาดเอ่อ ชิ้นละสามสิบครับทั้งหมดเป็นเอ่อสองร้อยสามสิบบาทครับ เอ้ย
อ่าสองร้อยสามสิบบาท
สองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยสี่สิบบาทครับสองร้อยสี่สิบบาท
อ๋อครับ
ครับขอบคุณครับ หนึ่ง สองได้เท่าไหร่วะเนี่ยสองร้อยนี่ยังสองร้อยอยู่เลยครับเออ
ผมผมให้ไปแล้วนะครับ
นี่สองร้อยอยู่ครับนี่สองร้อยอยู่อีก
อ่าอ่าอ่าครับ
นี่มันสองร้อยสามสิบบาทครับผมบอกสองร้อยสี่สิบบาท
อ๋อครับ
อีกสิบบาทครับคุณจะโกงผมเหรอ
เอออะไรครับผมผมไม่ได้โกงนะครับ
เอาไปไปขายแล้วคุณยิด
ผมผมเป็นสตรีมเมอร์นะครับ
คุณสตรีมเมอร์เหรอเพย์บ็อกซิ่งไอ้เหี้ยไป
เออเออครับครับโอ้ยร้านเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้แรงไปวะไอ้หนูกินเสร็จยังพี่จะปิดร้านแล้วโอ้ย
นางไม่แล เล
อ่ะกิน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  แยกมาทำไมอ่ะ
ไม่หายใจมา
อ่ะโอเคโอ้พี่ขอโทษพี่ขอโทษหนูมานั่งกินนะเดี๋ยวพี่เช็ดโต๊ะพัง
อาเฮ
โอเคทิ้งขยะก่อนทิ้งขยะก่อน ไอเด็กนี่เดี๋ยวกูขังแม่งไว้ในร้านแม่งเลย โอเคทิ้งบุหรี่ด้วยเอ๊บชึบโอเค โอ้ยวันนี้ได้ตังค์มาเท่าไหร่วะเนี่ยเงินเราทั้งหมดห้าสิบบาทตอนแรกเท่ากับวันนี้เราได้เราได้เงินมาทั้งหมดห้าร้อยห้าร้อยกว่าบาท เฮ้ย ชิโจร เฮ้ยเฮ้ยโจร ชึบหมอบเฮ้ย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 อย่าเข้าร้านคุณนะเว้ยอย่าเข้าร้านคุณนะเว้ย โอ้ยเชื่อแม่งมีปืนด้วยเชื่อมีปืนด้วย เฮ้ยเฮ้ยไม่มีคนอยู่ร้านไม่มีคนอยู่ร้านเว้ยไม่มีคนอยู่ร้านเว้ย อาเชิบอาเชิบอาเชิบไม่เห็นกู โอ้ยเนียนเนียนเนียนไอ้โจรนี่ไอ้โจรนี่มันไม่เสียงดังเลยเว้ยดีเว้ย
แม่งอยู่ไหนของมันวะ
คุณตำรวจคุณตำรวจพอดีเลยครับ
เฮ้ยมึงจะไปไหน
เออฮะฮะ
คุณตำรวจ โจรครับคุณตำรวจในร้านมีโจร
โจรโจรโจรไหนไหนไหนไม่มี
เฮ้ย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 
เนี่ยคุณตำรวจโจรในร้าน
อย่าเข้ามาเลย
นั่นน่ะ
เออจะวิ่งดีกว่านะพอดีไม่ได้เอาปืนมานะ
ไอ้เวรตำรวจเอ้ย
หยุดนะเว้ย
กูไปแล้วเว้ย
มึงจะไปไหนเงินกูเอาเอาเงินมา
เออเดี๋ยวนะไม่โดนจับกุมได้
ตายกูตำรวจตายผู้หญิงด้วยเว้ยจะข่มขืนแม่งเลย
แค่อยากจะรู้ว่าตัวเธอนั้นว่างยังแค่อยากจะเข้าไปทักแต่กลัวเธอจะไม่ว่างฟังก็เพียงแค่อยากจะรู้ว่าตัวเธอนั้นว่างยังขอเวลาแค่ห้านาทีขอแค่เธอนั้นยินดี